สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการชาวกัลโช่ครับ กัลโช่เซเรียอา นัดที่ 37 ของฤดูกาลได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเตะพร้อมกันทั้ง 10 คู่ผลออกมาเป็นดังต่อไปนี้ครับ โรม่าชนะมิลาน 3-1 กายารีถล่มเวเนเซีย 3-0 ฟิออเรนติน่าชนะโบโลญญาทีมแชมป์โคปาอิตาเลียทีมล่าสุด นะครับโบโลญญานะครับและวินเชนโซอิตาเลียโนจะทีมเก่าด้วยเพราะว่าเคยคุมฟิออมาก่อนนะครับบุกไปแพ้ทีมเก่าครับ 2-3 นะครับฟิออชนะ 3-2 นะครับแล้วก็เวโรนาเสมอกับโคโมไป 1-1 อินเตอร์เสมอกับลาซิโอ 2-2 ครับซิโมเน่ซากี้เอาชนะทีมเก่าไม่สำเร็จนะครับหลังจากที่เกมแรกบุกไปถล่มลาซิโอถึง 6-0 นะครับพอกลับมาเล่นในซานซิโร่ได้แค่เสมอ 2-2 นะครับ ไม่ชนะนะครับส่วนยูเวนตุสชนะอูดิเนเซ่ 2-0 สบายๆเลเช่ชนะโตริโน่ 1-0 มอนซ่าตกชั้นไปแล้วตามคาดครับแพ้โบลีไป 1-3 นะครับแล้วก็ปาม่าเสมอกับนาโปลีครับ 0-0 และแต่ก่อนคู่นึงครับเกมที่ไม่มีผลอะไรครับเจนัว นะครับ และในบ้านตัวเองนะครับพาทริกเวร่าคุมทีมในบ้านนัดสุดท้ายนะครับแพ้อตาลันตาไป2-3 ครับ จานเปียโรกัสเปเรนี่ครับยังคง ทำ เขาเรียกอะไร พาลูกทีมเก็บชัยชนะได้อีกแล้วก็ทำแต้มทิ้งห่างออกไปทำให้การันตีพื้นที่แชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วนะครับตารางคะแนนครับนาโปลีครับ79อินเตอร์78คืออินเตอร์จะชนะอยู่แล้วครับอยู่ดีโดนตีเสมอ นะครับทำให้ไม่80นะครับได้แค่78แล้วสุดท้ายครับนาโปลีมีแต้มต่อคือถ้าพวกเขาชนะจบแชมป์ทันที นะครับถ้าไม่ชนะลุ้นอินเตอร์ ชนะถ้าอินเตอร์ชนะแล้วนาโปลีไม่ชนะจบเหมือนกัน นะครับ head to head เจ้ากันครับเพราะนั้นดูที่แต้มไปเลย นะครับ วัดไปเลยอตาลันต้า 74นะครับถ้าทำผลงานดีกว่านี้ก่อนหน้านี้นี่มีลุ้นแชมป์ด้วยนะพอดีไป พลาดซะเยอะนะครับทำให้แต้มไม่ขยับนะครับแล้วเพิ่งมาเร่ง speed ช่วงท้ายก็โอ้โห เลยไม่ได้แชมป์นะครับแต่ก็อย่างน้อยๆก็ได้พื้นที่แชมเปี้ยนลีกชัวร์ๆเพราะฉะนั้นครับแย่งที่4กันมันหยดแน่นอนระหว่างยูเว่ โรม่าลาซิโอ ฟิออจริงๆก็แอบลุ้นนะ ลุ้นคอนเฟอเรนซ์เนี่ยแหละ <laughs> กับโบโลญญา มิลานไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้ว ยังไงก็ไม่ทัน ฟิออ 62 โบโลญญา 62 มิลาน 60 โคโมของเชสฟาเบกาส 49โอ้โหมาแรงมาก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า 49 เป็นที่ 10ขึ้นที่ 10 แน่นอนแล้วด้วยนะเพราะว่า ตามหลังมิลาน 11 แต้มไล่ไม่ทันแล้วนำโตริโน่ 5 แต้มยังไงโตริโน่ก็ไล่ไม่ทันเพราะนั้นที่ 10 แน่นอนครับโคโม โตริโน่ 4-4 อูดิ 4-4 เท่ากัน ใช่ รอดอยู่แล้วนะครับเจนัว 40 รอดไปแล้วครับถึงแพ้ว่าอตาลันต้าก็รอดอยู่แล้ว กายารี่ 36 ถล่มเวเนเซียปุ๊บรอดทันทีครับ ไม่ตกชั้นแน่นอนทีมเอมโปลีตั้ง5คะแนนและเหลือนัดเดียวครับเอมโปลี ชนะไปก็34ครับไม่กายารี่คงไม่ร่วงลงมา ใช่ครับ แล้วก็เวโรนา34ปาม่า33เลเช่31เอมโปลี31เวเนเซีย29มอนซ่า18มอนซ่าตกชั้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับเกมสุดท้ายมันหยดแน่นอน เหลือเวโรนาปาม่าเลเช่เอมโปลีเวเนเซียรอด3ตก2ครับ ใครรอดใครตกลุ้นไงครับเกมสุดท้ายขอไม่ฟันธงนะ เสียวมาก <laughs> ลุ้นระทึกสุดๆนะครับ ทั้งเรื่องของแชมป์ นะครับเรื่องของที่4นะครับที่ต้องแย่งกันเนี่ยยูเว่โรม่าลาซิโอเนี่ย นะครับรวมถึงพื้นที่ที่จะไปคอนเฟอเรนซ์หรือว่ายูโรปาลีกด้วยเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อเนื่องกันคือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ได้ที่4ก็คือที่5ที่6ก็คือยังมีคอนเฟอเรนซ์ยังมียูโรปาลีกรองรับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นครับเกมสุดท้ายมันหยดแน่นอนและหนีตายนี่มันมาก โอ้โหรอด3ตก2อ่ะ เวเนเซียยังมีลุ้นอ่ะ คิดเอาแล้วกันอ่ะ อาจจะรอดก็ได้เกมสุดท้าย เพราะฉะนั้นครับโคโมเจออินเตอร์ เชฟฟาเบกาสเจอกับซิโมเน่ อินซากี้ นาโปลีกายารีอันโตนิโอคอนเต้ครับเจอทีมชาวเกาะเข้าไปนะครับเดี๋ยวลุ้นกันครับไม่โคโมเข้าไปอินเตอร์ก็นาโปลีนี่แหละครับ แชมป์แน่ๆ1ทีม โบโลญญาเจนัวคู่นี้ โอ้มันมีผลกับเจ้าถิ่นโบโลญญาต้องชนะเพราะว่ายังมีลุ้นพื้นที่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่ <coughs> มิลานมอนซ่าไม่มีอะไรแล้วครับและอเลสซานโดเนสตาเจอทีมเก่าด้วยครับส่งท้ายก่อนตกชั้นครับ มอนซ่าไปเยือนมิลานครับอเลสซานโดเนสตาเจอทีมเก่าด้วยเพราะตัวเองเคยเป็นนักเตะของมิลานมาก่อน ใช่เหมือนมาเยือนถิ่นเก่าแต่เป็นถิ่นเก่าสมัยตัวเองเป็นนักเตะนะครับกองอดีตกองหลังเอซีมิลานครับอเลสซานโดเนสตา อตาลันตาปาม่า โหปาม่ายังมีลุ้นอยู่นะมีลุ้นจะตกชั้นเนี่ยเสียวมากเลยต้องเอาให้รอดให้ได้ไปเยือนอตาลันตานี่หนักอยู่ แล้วก็เอโปลีเวโรนาเกมนี้ตัดกันเองครับไม่ใครเขาใครครับมีสิทธิ์ร่วง ลาซิโอเลเช่โอ้โหเลเช่เหนื่อยครับเริ่มท้ายไปเยือนลาซิโอ โอ้โหเหนื่อยเพราะว่าเลลาซิโอก็ต้องเอา แชมเปี้ยนลีกเหมือนกันใช่ครับ โตริโนโรม่า เจ้าถิ่นไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับโตริโนเพราะนั้นโรม่าไปเยือนนี่มีโอกาส เก็บชัยชนะได้ไม่น้อยเหมือนกัน อูดิเจอฟิออโอ้โหเกมนี้มีผลกับทีมเยือนครับเจ้าถิ่นไม่มีผลแล้วครับอูดิรอดไปแล้วลอยตัวไปแล้วเล่นปล่อยจอยเลย แต่เจอฟิออขนาดมอนซ่ามยังแพ้อูดิ <laughs> เจอฟิออดูแล้วมีสิทธิ์ที่ทำให้ฟิออชนะได้อีกนะ ใช่แล้วก็เวเนเซียยูเวนตุสโอ้โหเวเนเซียจะหนีตายครับนัดสุดท้ายเจอของแข็งครับเจอยูเว่ คืออาจจะเล่นไม่เป็นทรงหรือเล่นไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมว่าด้วยแบบความเก๋าเกมหรือว่าเป็นเพราะทีมใหญ่หรือตัวผู้เล่นอะไรเงี้ยยูเว่จะดูเก๋ากว่า ทำให้ดูแล้วเวเนเซียนี่เหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ว มันแน่นอนครับเกมสุดท้ายนะครับมีลุ้นทุก ถ้าจะเรียกว่าเกือบทั้งตารางเลย นะครับไม่เหมือนลาลิก้าที่ลาลิก้านี่ลุ้นแค่ หนีตาย อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเลยอ่ะสองคู่เอง นะครับนอกนั้นเฉยๆแต่เกาโชนี่มันลุ้นกันหลายคู่นะครับสุดท้ายแล้วใครได้แชมป์ใครจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกอีกโควต้าที่4ที่เหลือเนี่ยอีก1ทีมเนี่ยนะครับแล้วก็หนีตายเนี่ยลุ้นกันมันเพราะว่า รอด3ตก2ใครรอดใครตกลุ้นครับเกมสุดท้ายครับสัปดาห์หน้าครับเกาโชเซน่าครับคืนวันอาทิตย์ที่24พฤษภาคม นะครับ 1:45 น.นะครับนั่นหมายถึงว่า คืนที่24เอ้าคืนวันศุกร์นี่คืนวันศุกร์ที่23ต่อเช้าวันเสาร์ที่24เลยนะโอ้เตะตั้งแต่วันศุกร์เลยลุ้นคืนวันศุกร์นะครับโอ้โหลุ้นกันมันแน่นอนนะครับ โอ้โหดวลกันมันๆนะครับอินเตอร์หรือนาโปลีใครจะคว้าแชมป์ นะครับเอมโปลีเวโรนาเลเช่ ปาม่าหรือว่าเวเนเซียใครอยู่ใครไป เวเนเซียด้วย ใช่ แล้วก็ที่4แย่งกันยูเว่โรม่าลาซิโอลุ้นกันครับ สุดสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ชาวเกาโชหมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อน สวัสดีครับ